หมอวัน บอกฟ้าได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาถูกสลับยา โดยที่เขาไม่รู้ตัว ยาที่เขากินมันส่งผลต่อลูกในท้อง ผมและเขา เสียลูกไป ตอนนั้นเขาตกเลือดมาก เขาอยู่ที่โรงพยาบาล ผมจะไปหาเขา แต่ผมก็ถูกห้ามเอาไว้
ใครห้ามคะ
อาจารี